นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะบุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำ เครื่องทิพนานาเป็นวิมานทองเรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวารเครื่องทิพครั้งนี้ส่งถึงชนนีบิดายานานถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์คนทุกยานานได้วิมานทองฝูงเป็ดทั้งหลาย นรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งพองเต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานิไยได้กระทําทารุณด้วยกายนาำใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรมอินทราเทวา อีกทั้งพรมมาทาเวสุวรรณพระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุทธันพระฤหัสบดีพระสุขพระเสาวเทพเจ้าทั้งหลายสิบสองราศีพระยมพระการจัตุโลกบาลทั้งสี่ครุฑธานาคีกินนารีกินนรา เท hey, พเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชายจงอนุโมทนารับเอากุศลผลบุญนี้นาทั้งพระสุทธาคงคาวารีชื่อว่าเข็นใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมีความยากจะได้เห็นขอให้เป็นเศรษฐีคลหาบดีมนตรีพยา คนพานอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญาเดชกุศลให้พ้นอสุราขอให้ตัวข้าพบพระศีอานได้ฟังคำสอนจิตใจโอนอ่อนสำเร็จอย่าณนานกล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกี